วัตถุโบราณนะครับผมอายุประมาณแปดสิบแปดปีแล้วนะครับหายากนะครับรุ่นนี้ <laughs> วัตถุโบราณนะครับอายุแปดสิบแปดปีแล้วนะครับดูโฟกัสให้ดูความเสื่อมไปแห่งร่างกายรู้ร่างกายเสื่อมคล้ายๆมะม่วงมะม่วงสุกมากๆมันจะเป็นจุดดำๆนะมนุษย์เรานี่เหมือนเป๊ะเมื่อก่อนไม่มีนะจุดๆพวกนี้ดูดูผมดูผิวผมนี่เมื่อก่อนจะไม่มีแก่ปุ๊บมีปั๊บเลยความย่นใช้ได้เลยนะเนี่ยความย่นใช้ได้เลยนะครับผิวนงผิวหนังนี่ ใช้ได้เลยร่างกายยังพอได้อยู่ไหม
พอได้
พอได้อยู่ ผู้ผ่านราตรีมานานนะครับผ่านมากี่ราตรีแล้วก็ไม่รู้แปดสิบแปดปีอ่ะคิดดูตอนนี้ฝึกสมาธิไปถึงขั้นไหนแล้วครับคุณพ่อ เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ฝึกสมาธิไปถึงขั้นไหนแล้วนิ่งยังนิ่งยังอืม
นิ่งนอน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 หลับไปสิ
นิ่งแล้ว นอนหลับสบายนะผมก็สอนธรรมะนั่งสมาธิง่ายๆนะสี่บรรทัดนะครับหายใจเข้ายาวรู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวครับหายใจออกยาวรู้ชัดว่าหายใจออกยาวหายใจเข้าสั้นรู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นรู้ชัดว่าหายใจออกสั้นแค่สี่บรรทัดแค่นี้ครับบอกเลยว่าคุณวิเศษมากมายครับใครทำได้ใครเพ่งพินิจอยู่กับลมหายใจเข้าออกได้อยู่แบบว่าต่อเนื่องนะฮะก็จะสามารถทำให้นิวรณ์ห้าดับลงไปได้เพราะในระหว่างที่เพ่งพิจารณาในลมหายใจอยู่เนี่ยจิตก็มาตั้งอยู่กับกายคตาสติแล้วพอจิตมาตั้งกับกายคตาสติแล้วก็ไม่ไหลไปอีกสามธรรมธาตุคือเวทนาสัญญาสังขารนะครับจิตก็จะมาเกาะอยู่ที่ธรรมธาตุเดียวคือลมหายใจแค่หมวดกายานุปัสสนาก็เพียงพอแล้วนะครับต่อการละอกุศลได้เอาไปฝึกใช้กันนะครับสอนคุณพ่อคุณแม่ให้นั่งสมาธิสบายๆนะครับโอ้โหดูนี่จะพามาดูอันนี้หม่อนบันเบอรี่นะเต็มเลยเนี่ยดูดิเต็มบ้านเลยอร่อยเลยครับเอาครับจบการรีวิวนะครับวัตถุโบราณแปดสิบแปดปีพ่อเก็บกินดิเนี่ยเก็บกินได้เลยนะครับปลอดสารพิษนะครับตั้งอยู่ข้างอันนี้นะวงขี้นะเขาเรียกว่าอะไรพ่อวงขี้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกวงขี้อะนะมันก็เลยเจริญงอกงามได้ดีนะฮะดูดิโคตรดกอะโคตรดกเลยใหญ่ดกเลยใหญ่เนี่ยอวบๆเลยนะครับรสชาติดีมากเลยครับว้าว มันช่างแจ่มเหลือเกินอืมกินเลยสดๆอืม เก็บกินจากต้นเลยครับ ว้าว